ตรงนี้เป็นจุดด้านนอกนะครับนี่ฮะ จุดด้านนอกก็จะมีประดิษฐานปู่ฤาษีภุชงค์พญานาคครับนี่ฮะอยู่ริมแม่น้ำป่าสักเลยทุกคน สวยงามมากเลยครับ อ๋อจุดนี้น่าจะเป็นบริเวณจุดถ้ำนาคาครับทุกคนโอ้โหสวยอะ ดูดิทุกคนสวยมาก นี่ครับโอ้สวยงาม มีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ครับทุกคน ว้าวทุกคนดู อลังการมากโอ้โหด้านในก็จะมีเป็นองค์ปู่เนาะแล้วก็ โอ้มีทรัพย์สมบัติมากมายเลยทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องไปกับปอน Channel ครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดแก่งคอยครับทุกคนนี่บรรยากาศเพิ่งมาถึงเลยครับหลังจากที่เราไปตลาดสดตอนเช้ามานะครับเราก็จะมากันที่วัดแก่งคอยซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ตรงข้ามตลาดนั่นเอง นะครับอ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวชมนะฮะวัดแก่งคอยที่นี่สวยงามมากนะทุกคนแล้วก็ ดูในรีวิวเนี่ยที่นี่จะมีถ้ำด้วยฮะถ้ำนาคานะครับก็มีความสวยงามมากนี่เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยนี่ผมพาทุกคนมาดูนี่ก่อนเลย อันนี้คือ อนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศนะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะ เมื่อวันที่สองเมษายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดณวัดแก่งคอยครับทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นจัดแสดงโชว์เป็นหัวจักรรถไฟนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู อนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศครับอขออนุญาตนะครับนี่ เป็นอนุสาวรีย์นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับด้านนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเสาอนุสรณ์แล้วก็จะมีเขียนเป็น ภาษาจีนด้วยนะฮะ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่า แปลว่าอะไรนะครับแต่ว่าสามคำข้างบนนะครับ เนี่ยตรงเสาข้างบนสีดำสามคำเนี่ย จะอ่านว่ายื่อเปิ่นเดินนะครับยื่อเปิ่นเดินก็คือคนญี่ปุ่น อ่ายื่อเปิ่นก็คือญี่ปุ่นนะฮะคำว่าเหยินอักษรตัวที่สามแปลว่าคนเนาะ อ่าโอ้ตรงนู้นสวยงามทุกคนดูเจดีย์ฮะ ว้าวอุโบสถก็สวยนะ ว้าว ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ กว้างขวางเลยฮะทุกคนโอ้โหมานี่ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดรถครับ ที่จอดรถเยอะมาก นี่เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศด้านในกัน เดี๋ยวผมหาทาง ทางที่จะไป เข้าถ้ำก่อนทุกคน เขาบอกว่าจะมีเป็นถ้ำนาคาด้วยนะ เดี๋ยวเดินดูทางเข้าถ้ำก่อนอ๋อเจอแล้วทุกคน นู่นฮะ นี่จะมีป้ายบอก ไปถ้ำพญานาค นี่ฮะ มันจะมีป้ายเขียนว่าทางไปพระธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก พระธาตุอินแขวนเออไม่ใช่ พระธาตุอินทประธาน ปู่ภุชงโนคา เอ้ยปู่ภุชงนาคา ถ้ำพญานาคครับ ไปทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ นี่แม่น้ำแควป่าสัก นี่เป็นเจดีย์ครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ ว้าว อ่าตรงนี้จะเป็นทางเดินไปริมน้ำนะครับ ริมแม่น้ำป่าสัก ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ฮะ องค์ใหญ่เลยนี่ครับ ต้นยางแรงคอย คืออะไรทุกคนต้นยางแรงคอยเนี่ย ล่องลอยป่าสักอ่าล่องลอยแก่งป่าสักประจักษ์วัด จะมูสโมสรย้อนรอยสงครามโลกนำโชควัดแก่งคอยพระพุทธไสยาสนิมิตมงคลมุนีเจดีย์ศรีป่าสัก นะฮะแล้วก็มีวงเล็บที่มาของวัด อ่า โอ้สวยงามอ่ะ ว้าวทุกคนดู เป็นทางเดินเลยฮะ ว้าว เมื่อคืนผมพักอยู่ตรงข้ามนู้นเองทุกคนเนี่ย นะฮะ เป็นรีสอร์ทอยู่ตรงข้ามวัดเลยมีแม่น้ำป่าสักกั้นโห ทุกคนดูวิวดิ สุดยอดมาก ว้าว ตรงนู้นจะมีเป็น เหมือนพระธาตุ อินแขวนที่ ที่ประเทศเมียนมาเลยครับทุกคน นี่ทุกคนดูวิวแม่น้ำป่าสักครับโอ้โหสวยงาม มีคนเหมือนเขามา หาปลาด้วยครับทุกคน โอ้บรรยากาศดีเนาะ อ๋อ ดูฮะโอ้โหคลาสสิกมากครับแม่น้ำป่าสัก บรรยากาศดีมากทุกคนดู ทุกคนดูบรรยากาศโอ้โหชิลมาก สุดยอดเลยฮะวิวสวยมากเลยครับ วิวสวยมากว้าว มาตอนเช้าๆแบบนี้ เย็นสบายดีนะฮะแดดยังไม่ร้อนก็เดินชิลๆเลยสบายทุกคน อ๋อจุดนี้น่าจะเป็นบริเวณจุดถ้ำนาคาครับทุกคนโหสวยอะ ดูดิทุกคนสวยมากว้าว สวยงามอะอันนี้เป็นด้านนอกนะฮะนี่ครับทุกคนบริเวณ ปากทางเข้าถ้ำนะฮะก็จะมีองค์ปู่พญานาคนะครับ ว้าวสวยงามอ่ะ มันเป็นพระธาตุนะทุกคนเนี่ยเหมือนพระธาตุอินแขวนที่ประเทศเมียนมาเลยเห็นไหม โอ้สวยมากทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับ ว้าว นี่ฮะทางเข้าถ้ำ ถ้ำปู่นาคาเปิด เจ็ดนาฬิกาปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ว้าว สุดยอด มีพระธาตุอินประธานวัดแก่งคอยครับเดี๋ยวขึ้นไปชม บรรยากาศกันดีกว่า พระธาตุอินประธานอินทประธานนะครับ พระธาตุอินทประธาน ขึ้นมาชมวิวกันทุกคน นี่ครับโอ้สวยงาม มีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่กับทุกคน ว้าว นี่ฮะทุกคนพระธาตุอินทประธานนะครับ นี่ตั้งอยู่บน ยอดเขา วัดแก่งคอยกับบรรยากาศริมแม่น้ำป่าสักทุกคนโอ้โหสวยงามอลังการมากว้าว ด้านนี้จะเป็นองค์ รูป รูปปั้นนะครับของ ปู่สุวรรณนาคราชครับทุกคนนี่ฮะ อยู่ตรงบริเวณปากทางเข้าถ้ำนะฮะทุกคน นี่ครับ ทางเข้าถ้ำ ไปฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน น่าจะเข้าได้แล้วแหละเจ็ดโมงแล้ว ว้าว โอ้สวยงามมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห สวยมากครับ เป็นถ้ำเป็นถ้ำที่เอ่อ ที่ เป็นการก่อสร้างขึ้นมานะครับไม่น่าใช่ถ้ำธรรมชาติแต่ว่า สวยงามมากทุกคน โอ้โหทุกคนดู อลังการมาก ไปฮะทุกคนเราไปกันต่อครับแหมตรงนี้จะมีป้าย ชี้นำทางอยู่นะครับถ้ำมหาสมบัติอู้ ด้านนี้ก็จะมีเป็นองค์พญานาคอยู่ด้วยครับ นี่ฮะ ปู่นิลการนาคราชครับทุกคนว้าวสุดยอดมาก ดูเข้มขลังอลังการมากทุกคน ชมฮะ ว้าว เดินเข้ามาจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็น ปู่ฤทธิมณีนาคราชครับทุกคนนี่ฮะ โอ้สาธุครับ นี่ฮะ จะเป็นเหมือนเป็นเขาจะทำเป็นเหมือนรากไม้นะครับนี่ฮะโอ้โหด้านในก็จะมีเป็นองค์ปู่เนาะแล้วก็ โอ้มีทรัพย์สมบัติมากมายเลยทุกคน นี่ฮะ ว้าว ดินทองโอ้โหเพชรนิลจินดาเยอะแยะเลยครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ ไปกันต่อครับทุกคน โอ้ด้านนี้เป็นห้องโถงใหญ่เลย ว้าวเราลอด ลอดท้ององค์พญานาคมาแล้วครับนี่ฮะ โอ้โห อลังการมากทุกคน ดูครับ ว้าว นี่ทุกคน ด้านนี้ก็จะมีเป็น องค์ปู่ศรีสุโธนะครับแล้วก็แม่ย่าปทุมมาครับทุกคน นี่ฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตมาถ่ายทำรายการให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันครับ ปู่มุจรินครับ ปู่มุจรินนาคราชครับทุกคน องค์ใหญ่เลยฮะ ดูลำตัวพาดผ่านตามแนว ห้อง ห้องโถงเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ปู่มุจรินครับผม องค์นี้นะครับ องค์นี้จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นองค์ปู่เกล็ดแก้วไพรินจันทรานาคราชครับทุกคน นี่ฮะ สวยงามมากครับทุกคน ด้านนี้จะเป็นองค์ปู่สมปรารถนาครับทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้เป็นจุดด้านนอกนะครับนี่ฮะ จุดด้านนอกก็จะมีประดิษฐานปู่ฤาษีภุชงค์พญานาคครับนี่ฮะอยู่ริมแม่น้ำป่าสักเลยทุกคน สวยงามมากเลยครับ สาธุครับ เข้ามาใน วิหารนะครับโหด้านในจะมีประดิษฐานครับพระพุทธไสยญาติ นี่ครับพระพุทธไสยญาติ โอ้องค์ใหญ่เลยครับทุกคนดู ว้าว เรือแม่ย่าทองดีศรีป่าสักครับทุกคนนี่ฮะ สาธุครับขออนุญาตนะครับ นี่ฮะเรือ ไม่ทราบที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับว่าเรือ ลำนี้ มีประวัติอย่างไรครับ โอเคครับทุกคนแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือวัดแก่งคอยนะครับอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับโอเคก็สวยงามมากเลยนะฮะโอ้โหถ้ำนาคา อลังการมากทุกคน สวยมากๆครับอ่าโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวผม ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืม กดติดตามไว้นะครับอ่าแล้วก็ ไปรับชมกันต่อในคลิปหน้าเลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ